สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะพามาทาน buffet กันที่ร้าน kingkong สาขาปั๊มปตทสายไหม เห็นว่าเขามีเมนูใหม่เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ แล้วก็ซาซิมิแซลมอนก็เลยต้องมาลองซะหน่อยจะเป็นยังไงบ้างมาชมกันเลย
NEONUK
ร้าน buffet kingkong ตอนนี้เขามีสองราคานะคะ ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า และ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ วันนี้นุกมาทานแบบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เมนูก็คือมีมากมายเลยนะ ตั้งแต่เนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อหมูนะคะ แล้วก็เมนูทานเล่นต่างๆนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากช่วงนี้ก็คือโควิดนะคะ ภาชนะเราก็คือไฮจีนมากนะคะ อยู่ในถุงของใครของมันนะคะ เป็นชุดแบบนี้ ระหว่างรอเตาเรามาดูน้ำจิ้มกันดีกว่านะคะ ที่นี่ก็จะมีกระเทียมสดพริกสดนะคะ ซอสโคชูจัง แล้วก็น้ำจิ้มบาร์บีคิวรวมถึงน้ำมะนาวด้วย ตักกันไม่อั้นเลยจ้า นี่ผสมน้ำจิ้มแล้วนะคะ อร่อยมากก็จะแบบเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆกำลังพอดีนะ กุ้งแม่น้ำของเรามาแล้วทุกคน แล้วก็มีหอยเชลล์นะคะ วันนี้รู้สึกว่ามันเค็มไปหน่อย ส่วนอันนี้เป็นเนื้อติดมัน ที่สั่งมาแต่ละจานก็คือติดมันไม่เท่ากันนะ ก็ให้ดวงนำพาจ้า อันนี้คือเนื้อแกะนะคะ ที่นี่คือแบบไม่คาวมากนะ อร่อย แล้วก็อันนี้เป็นไข่หวานนะคะ จานหนึ่งจะมีสองไม้นะอันนี้เป็นลิ้นวัวนะคะ แบบดีมาก เนื้อนุ่มๆเด้งๆนะคะ อร่อย จานนี้คือเนื้อลายที่ลายดูงงๆนิดนึงนะคะ และนี่คือเนื้อสันนะคะ นุกชอบเนื้อนี้ที่สุดแล้วนะคะ ในเมนูของเขา ดูลายมันดี มันนุ่มไม่เหนียวเลย
เทียบ <laughs>
ขนาดกุ้งแม่น้ำผ่าหลังก็คือให้ภาพนำพานะคะ เทียบกับมือเอาเองเนาะ ซุป kingkong อันนี้อร่อยมากเลยทุกคน หอมมันนัวนะคะ ข้าวผัดกระเทียมก็ดี ซุปกิมจิอ่อนไปหน่อยนะคะ รสชาติแบบไม่เผ็ดมาก แล้วก็อันนี้ซุปหัวปลาแซลมอนแบบหวานอร่อยมากๆ กุ้งแม่น้ำที่รอคอยของเรานะคะ อยากจะบอกว่ามันสุกช้ามากเลยนะคะ ทุกคนควรปิ้งไว้ก่อนตั้งแต่แรกๆนะ วันนี้ก็กินไปประมาณสิบตัวได้ ระหว่างรอกุ้งสุกเรามาดูแซลมอนซาซิมิกันดีกว่านะคะ นี่หน้าตาสีก็ประมาณนี้เลยนะคะ ความสดคุณภาพดีเลย สิ่งนี้ก็คือเนื้อสันที่ดีมาก เราก็คือสั่งวนไปวนมานะคะ และอันนี้คือรวมหมูนะคะ หมูติดมันหมูสามชั้นใดๆ เราก็คือสั่งวนไปวนมาแต่สิ่งที่เราชอบและมันอร่อยนะคะ แต่ว่าก็จะมีเมนูหนึ่งนะคะ ที่สั่งมาวันนี้เรารู้สึกว่าแบบไม่ถูกปากไม่ทับใจอีฉันเท่าไหร่นะคะ ก็คือคุณน้องคนนี้นะคะ เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดนะคะ เนื่องจากจานหนึ่งมีสามชิ้นแล้วคือชิ้นหนึ่งตัวใหญ่มากนะคะ ตอนแรกเห็นมาชิ้นใหญ่แบบนี้ก็นึกว่าเป็นเนื้อปลาหมึกทั้งตัวนะคะ ที่ไหนได้ไม่ใช่จ้ามีเนื้อนิดเดียวแล้วก็นอกนั้นเป็นแป้งนะคะซะแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้ววันที่เราไปทานด้านในก็เหมือนแบบมันแฉะๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าเขายังทอดแบบสุกไม่ดีนะคะ ก็เป็นเมนูเดียวที่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ นอกนั้นก็คือแฮปปี้ดีดามากจ้า ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปปิ้งกุ้งทานต่อก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ใครมีคำถามหรืออยากมาแชร์ประสบการณ์ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย